หลายจังหวัดจัดพิธีทางศาสนามหามงคลเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรี พุทธศักราช 2568 ที่ศาลาการประเรียนวัดโค้งสนามเป้า ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองจันทบุรี นายธวัชชัยนามสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในพิธีมหามงคล ถวายพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พร้อมกันนี้จัดให้มีพิธีถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติ และยกย่องพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆ เช่น การศาสนา การศึกษา การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการพัฒนาคุณภาพชีวิต พสกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยืนยาว และพระเกียรติคุณแผ่ไพศาล จังหวัดสมุทรปราการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรี พุทธศักราช 2568 โดยมีนายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทางศาสนามหามงคล ถวายพระราชกุศล พร้อมนำหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงาน ร่วมทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวน 73 รูป บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ
นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีประธานในพิธีทางศาสนามหามงคลและทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช 2568 ที่บริเวณหอพระพุทธสิหิงค์มิ่งมงคลสิรินาถตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีโดยมีนางสาวประภัสราศรีทองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการประชาชนเข้าร่วมพิธีภายในงานมีการเจริญพระพุทธมนต์โดยพระสงฆ์10 รูปพร้อมทั้งพิธีทางศาสนามหามงคลทั้งศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาซิกข์ศาสนาฮินดูจากนั้นเป็นพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวน73 รูป ที่จังหวัดตราด นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำข้าราชการประชาชนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช 2568 ซึ่งจังหวัดตราดจัดพิธีนี้ขึ้นที่บริเวณถนนด้านหน้าลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หน้าศาลากลางจังหวัดตราด
จังหวัดระยองที่หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดระยองตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดระยองทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีทางศาสนามหามงคลถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรี พ.ศ. 2568 โดยได้ประกอบพิธีกรรม3ศาสนาประกอบด้วยพิธีทางศาสนาพุทธมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่พระภิกษุสงฆ์พิธีทางศาสนาอิสลามและพิธีทางศาสนาคริสต์ ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารอาคารอเนกประสงค์พระธรรมมังคลาจารย์ชั้น 2 ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรานายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีทางศาสนามหามงคลถวายพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช 2568 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธีและพร้อมใจการจัดพิธีทางศาสนามหามงคลเพื่อเสริมสร้างความสมานฉันท์เฉลิมพระเกียรติถวายพระราชกุศล
ที่จังหวัดนครนายก นายชานนท์วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช 2568 พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกศาลทหารตำรวจและหัวหน้าส่วนราชการร่วมในพิธีที่หอประชุมสุพรรณิกาชั้น 2 อาคารศูนย์อาหารปลอดภัยและนันทนาการบริการประชาชนศาลากลางจังหวัดนครนายก จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกพร้อมด้วยคณะข้าราชการจิตอาสาพระราชทาน ประชาชนชาวจังหวัดนครนายก ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาที่บริเวณศาลากลางจังหวัดนครนายกหลังใหม่ ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก เพื่อร่วมกันทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณศาลากลางจังหวัดนครนายก
ที่จังหวัดสระแก้ว ห้องประชุมปางสีดาชั้น 2 ศูนย์ราชการจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นำข้าราชการประชาชน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรี พุทธศักราช 2568 เนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุ 26,469 วัน ในวันอังคารที่ 14 มกราคม 2568 ทางรัฐบาลจึงได้กำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังหวัดสระแก้วจึงได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระภิกษุสงฆ์ถวายพระราชกุศลครั้งนี้ขึ้น